เกิดอะไรขึ้นคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ยอร์ช ยงศิลป์หรือเจ้าของบทวันเฉลิม สมาชิกลับของ TraineeA เด็กฝึกค่ายเดียวกับ บี ที เอส ประกาศขอโทษที่โปรเจกต์ปิดตัวลง ล่าสุดบินกลับไทยแล้ว แฟนๆ ยังหวังให้ประกาศเดบิวต์ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ทางต้นสังกัดนะคะ ก็ได้มีการประกาศปิดตัวของโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ TraineeA นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Instagram เอย Twitter เอยแล้วก็แบบอีกหลายโซเชียลมีเดียก็คือปิดลงเลยนะคะ
ซึ่งทำเอาแฟนๆนะคะตกอกตกใจมากช็อกมากกับข่าวนี้
ล่าสุดหลังจากที่มีการปิดตัวโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ TraineeA หนึ่งในเด็กฝึกหนุ่มไทยเพียงคนเดียว ยอร์ช ยงศิลป์ได้โพสต์ข้อความลง ไอ จี Story กล่าวว่า ผมขอโทษด้วยนะครับที่ต้องบอกทุกคนว่าโปรเจกต์ได้จบลงแล้ว และอยากขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา และคุณที่นำความทรงจำอันล้ำค่ามาให้ต่อจากนี้ไม่ว่าพวกเราจะทำอะไร หรือจะไปไหนหวังว่าทุกคนยังคง support พวกเราเสมอนะครับ และตอนนี้เองยอร์ช ยงศิลป์ก็ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความตกใจให้กับบรรดาแฟนคลับพอสมควร และทุกคนต่างตั้งคำถามกันว่าโปรเจกต์นี้จะจบลงแล้วจริงๆหรอ
หรือแค่ปิดโปรเจกต์ลงเพื่อรอวันที่จะได้เดบิวต์
ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงคือแบบฉันเชียร์น้องยอดมากพอน้องยอดก็คือเขาก็เป็นแฟนคลับ ก็อตเซเว่น เหมือนกัน เขาก็เป็นอากาเซ่เหมือนกันเธอ และที่สำคัญก็คือน้องยอดเป็นคนเก่งมีความสามารถเธอแบบเก่งทุกเรื่องแบบเก่งจริงๆ ทั้งการแสดงการเต้นการร้องนะเธอคือแบบเก่งจริง ๆ คือแบบเราเชียร์ตั้งแต่ตอนที่แบบเออประกาศว่าเออน้องยอดได้ไปเป็น trainee ของ TraineeA ก็คือแบบเราดีใจแทนน้องมากที่แบบเป็นเด็กหนุ่มคนไทยอีกคนนึงที่น่าสนับสนุน แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆในกลุ่มของน้องยอดที่เป็น trainee ด้วยกันก็คือเก่ง แล้วก็มีความสามารถกันทุกคน ฉะนั้นก็คือแบบเป็นกำลังใจให้น้องยอดด้วยนะคะ โดยส่วนตัวใหม่นะคะ คิดว่าอาจจะปิดโปรเจกต์นี้ลง แล้วก็เพื่อเตรียมตัวที่จะเดบิวต์ในปีหน้าหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือไม่ก็อาจจะยุบโปรเจกต์เลยหรือหรือว่าอะไรยังไง คือแบบมันยังเป็นสองแง่สองงาม ยังเป็นคำถามที่แบบรวมทั้งใหม่เอง แฟนคลับของน้องยอดเอง แฟนคลับของ TraineeA เอง แล้วก็แบบชาวเน็ตต่างตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นในแนวทางไหนต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องรอทางต้นสังกัดนะคะ ออกมาแถลงอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ ก็ต้องต้องรอติดตามนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากทางต้นสังกัดของน้องยอดนะคะ ว่าจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะ แต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องยอดยงศิลป์แล้วก็สมาชิกของ TraineeA ด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ